ผืนนาเพียงน้อยนิดก็สามารถสร้างความเป็นไทยได้ด้วยแนวทางเกษตรดินดี จากยาจกกลายเป็นเศรษฐีได้ด้วยหัวใจชาวนาผู้พึ่งพาธรรมชาติ เชิญติดตามรับชมและรับฟังได้ในรายการ ทอชทีวี ดินเปลี่ยนชีวิต ตอนปราชญ์บ้านทุ่ง สนับสนุนโดยบริษัททอชคบเพลิง เราเชื่อว่าดินที่ดีมีไส้เดือนคือปุ๋ยที่ดี บริษัททอชคนทำนา เราปลูกข้าวให้เป็นอาหารที่บริสุทธิ์ บริษัททอชคนเลี้ยงวัว เราเลี้ยงวัวให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย คุณผู้ชมครับ ความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นบนผืนดินเกษตรกรรม ย่อมส่งผลถึงความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของอาชีพเกษตรกรด้วยเช่นกัน หากพี่น้องเกษตรกรไทยมีความเชื่อมั่นในพลังของดินที่ดี มีความเข้าใจในสัจธรรมแห่งธรรมชาติ ไม่นานความเป็นไทยก็จะเกิดขึ้นกับอาชีพที่เปรียบเสมือนผู้ให้ชีวิตนี้อย่างยั่งยืน ต้นกล้วยเจริญเติบโตให้ผลิตผลรุ่นต่อรุ่น ขณะที่ต้นกล้วยต้นนี้จินดารัตน์เพิ่งนำมาปลูก มันกลายเป็นอีกหนึ่งความหวังว่าสักวันหนึ่ง มันจะยืนต้นให้ผลผลิตเหมือนกับรุ่นก่อนๆ บนผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ด้วยรูปแบบเกษตรดินดี
ก็ช่วงนั้นเสาร์อาทิตย์พอดีอยู่บ้านก็แม่ก็ฟังวิทยุคนแก่ธรรมดาก็ไปเจอเปิดเจอ รายการของอาจารย์ประเสริฐของทอสนะฮะทีนี้มันจุดประกายขึ้นมาที่เราเราบอกว่าที่ท่านบอกว่า เราเป็นเจ้าของแผ่นดินเราแผ่นดินเหมือนสวรรค์แล้ว ทำให้เราคิดว่าเออเราเรามีแผ่นดินที่ตาเราลำบากสะสมแผ่นดินมาให้เราแต่เราละเลยเราไม่เคยดูแลให้คนอื่น ฉกฉวยเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากแผ่นดินเรา เราคิดว่าไอ้ตรงนั้นไปทำงานที่อื่นคือคือนึกว่าคือสิ่งที่ดูดีที่สุดสำหรับเราไงฮะ วันนั้นก็ยังคิดอยู่ก็ยังไม่ได้ลาออกจากงาน อีกสองสามอาทิตย์จ๋าก็ฟังแม่ก็คือฟังอย่างเงี้ยเรื่อยๆเราก็สะดุดหู ก็ทำให้เราคิดแต่ก็ไม่ได้บอกกับแม่ว่าเราเราจะลาออกพอวันจันทร์ไปทำงานก็ไปแปดโมงถึงโรงเรียนแปดโมงแล้วก็ขึ้นไปลากับผอ.แล้วก็กลับบ้านเลย ภายใน ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงขับรถกลับบ้านเลย แม่ก็ตกใจอ้าวทำไมกลับบ้านไวแล้วลูกบอกหนูลาออกจากงานแหละ ก็บอกกับแม่ต่อไปนี้หนูจะเป็นเจ้านายตัวเอง จะไม่เป็นเจ้านายคนอื่นอีกแล้วให้คนอื่นเป็นเจ้านายอีกแล้วเพราะอาจารย์บอกว่า เรามีแผ่นดินน่ะคือสวรรค์แล้ว ทำไมเราไปหาสวรรค์ที่อื่นนะ เรามีแผ่นดินอยู่ทุกวัน เราไม่หาสวรรค์จากจากแผ่นดินเราเลยเราไปแสวงหาสวรรค์จากที่อื่น มันไม่ใช่เลยมันเป็นสวรรค์ของคนที่เขาจ้างเราของคนมีเงินเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากเรา กลับมาตั้งแต่วันนั้นก็ คิดตลอดเวลาว่าต่อไปนี้เราจะเป็นเจ้านายตัวเอง
มาวันนี้หัวใจของจินดารัตน์เปี่ยมล้นไปด้วยความเป็นเกษตรกร อันมีความสุขอยู่กับผืนแผ่นดินบ้านเกิด จากการเลือกหันหลังให้กับงานประจำ กระทั่งเธอเลือกจะผันตัวเองมาปลูกข้าวหอมมะลิ ผสมผสานกับการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ และไร่นาสวนผสม เพราะในความเป็นจริง เธอมองอย่างนักปราชญ์บ้านทุ่งว่า ข้าวหอมมะลิ คือหอมแห่งความหวังของชาวนาไทยเพราะเป็นข้าวคุณภาพราคาสูง และเป็นที่ต้องการของคนทั่วโลก โดยคุณสมบัติของหอมมะลิคือไม่ตอบสนองกับสารเคมี ซึ่งแม้ปีหนึ่งจะปลูกได้เพียงครั้งเดียว แต่หากถูกดูแลด้วยรูปแบบเกษตรดินดี ข้าวนาปีมันจะออกรวงอย่างอุดมสมบูรณ์ในเดือนพฤศจิกายนดังนั้นจึงสะท้อนให้เห็นว่าผลผลิตที่ได้มายากและใช้เวลาย่อมมีคุณค่าตามมาเสมอ ข้าวหอมมะลิหอมแห่งความหวังไม่ใช่เป็นเพียงพันธุ์ข้าวประเภทเดียวที่เธอเลือกจะปลูก เพราะมันหมายรวมถึงข้าวพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่ที่เกิดจากการผสมสายพันธุ์กันระหว่างข้าวหอมนิลกับข้าวหอมมะลิ ซึ่งนับได้ว่ากำลังได้รับความนิยมในเมืองไทยเพราะคุณค่าทางโภชนาการที่สูง นอกจากนี้ยังสามารถลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคภัย แต่จะแตกต่างกับข้าวหอมมะลิก็คือไรซ์เบอร์รี่สามารถปลูกได้ตลอดปี
พี่ว่าดินดีก็เหมือนคือคนเหมือนคนที่ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอ่ะก็มันมีภูมิต้านทานอยู่ด้วยตัวของเขาเองโดยธรรมชาติไงคะ ธรรมชาติก็ปกป้องธรรมชาติของเขาด้วยด้วยตัวของเขาเองเหมือนเขาเขาก็ต้องรักตัวเขาอะใช่ไหม เมื่อร่างกายเขาสมบูรณ์ เขาก็ไม่มีโรค เราก็ไม่ไม่ต้องไปอะไรมากมายเลย แต่พี่จะค่อนข้างต้องดู พี่จะเดินดูนาแปลงนาพี่วันละสองครั้งนะคะเช้ากับเย็นเดินทะแยงมุมเพื่อว่า ดูความละเอียดว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าค่ะ พี่ของพี่ไม่เคยล้มขนาดข้าวหอมมะลิพี่สูงเกือบสองเมตรอะ ไม่เคยล้ม พี่อยากให้มาหน้านั้นจริงๆนะ เมื่อฤดูนี้เขาล้มกันของพี่ยังไม่ล้มเลยค่ะ อย่างไส้เดือนอาจารย์บอกว่าไส้เดือน จะช่วยพรวนดินให้เราใช่ไหมคะ ไส้เดือนนะเมื่อแล้วก็พี่ศึกษาต่อว่าไส้เดือนตัวหนึ่งขี้ปีละสองขีดครึ่งต่อหนึ่งตัวนะคะไส้เดือนสามารถขยายพันธุ์ได้รวดเร็วมาก เราได้ทั้งปุ๋ยจากจากขี้ไส้เดือน แล้วช่วยไส้เดือนพรวนดิน ประโยชน์ของไส้เดือนนะมากมายละค่ะ เยอะอะค่ะถ้ายิ่งช่วงน้ำมาใหม่ๆนะคะเขาจะผุดขึ้นมาเยอะมาก เริ่มเริ่มแรกพี่เริ่มทำก็ขอทั่วไปอย่างคนอื่นนะคะ กขอพวกนี้เขาต้องการใช้ปุ๋ยยาเยอะเพราะเขาศึกษาเขา เป็นอย่างนั้นมาเพราะเขาการทดลองมาก็ต้องการใช้ปุ๋ยใช้ยา แต่นี้มันไม่ตรงกับเราที่ว่าเราไม่ต้องการที่จะใช้เคมี ลงพื้นที่เราเราก็เริ่มมาพัฒนาเป็นหอมมะลิ พอทำหอมมะลิฤดูนาปี นาปังเราก็ศึกษาต่ออีกว่าข้าวที่มันคุณมีคุณภาพดีคือข้าวที่สามารถ ทำให้สุขภาพเราดี เราก็มาศึกษาข้าวไรซ์เบอร์รี่ หลังจากทำหอมมะลิเราก็มาทำไรซ์เบอร์รี่เพื่อ ครอบครัวเรากินเองให้มีสารอาหารสูง
จินดารัตน์ริเริ่มปลูกข้าวหอมมะลิท่ามกลางความไม่เห็นด้วยของเพื่อนบ้านหลายคน เพราะทว่าไปแล้วมันคือความยากพอสมควรที่จะสามารถปลูกข้าวพันธุ์คุณภาพบนผืนดินอันไม่เหมาะสมได้ แต่ด้วยรูปแบบเกษตรดินดีที่เธอยึดถือมากลับทำให้หญิงคนนี้กลายเป็นเสมือนปราชญ์บ้านทุ่ง กระทั่งความรู้ความเข้าใจจากประสบการณ์อันท่องแท้ถูกถ่ายทอดสู่คนในชุมชนอย่างไม่หวงแหน เพราะเธอมองว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ยังทำนาบนโลกทุนนิยม แต่หากวิถีของเกษตรกรอันควรจะเป็นคือการใช้ดินที่ดีด้วยธรรมชาติมาเป็นทุน
เวลาเขาประชุมหมู่บ้านอะไรอย่างนี้เขาเขาบอกพอเขาเห็นเราเริ่มประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งอะนะคะเขาก็บอกว่าทำยังไงให้ไปคุยให้เขาฟังหน่อยได้ไหมอะไรไหมพี่ก็จะไปคุยให้เขาฟังแล้วก็ยกตัวอย่างให้เขาเปรียบเทียบให้เขาดูเห็นให้เห็นว่า สิ่งที่เราพอเราทำเคมีปุ๊บเนี่ยหนึ่งเราต้องเพิ่มต้นทุนที่สูงขึ้น สอง สิ่งที่ตามมาคือดินเราเสียเราก็ต้องใช้เคมีเพิ่มขึ้น สามผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่เราต้องอยู่ทุกวัน มันก็จะพลอยเสียเสื่อมโทรมไปด้วย สิ่งที่เสียมากที่สุดคือเราต้องอยู่กับแผ่นดินทุกวันนี้แหละค่ะเราอาจจะต้องเสีย เสียมากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำเพราะว่ามาช่วยดำนาไงฮะเพราะเพราะเด็กรุ่นนี้ดำนาไม่ค่อยเป็นเลยฮะเขาก็มาช่วยฮะพอตอนเย็นมาแล้วดมระดมมั่งปวดหัวมั่งเพราะใช้แรงงานคนดำนาเพราะคนส่วนใหญ่แล้วเด็กรุ่นนี้จะไม่ดำนาไม่เป็นแล้วฮะดำมือจากได้แรงคน คนแก่ๆเขาก็จะมาช่วยเหมือนสอนเราด้วยไงคะ ค่ะค่ะมาช่วยมาช่วยว่าเออเนี่ยนะเองดำนาต้องอย่างนี้นะเองตกก้าอย่างนี้นะถอนก้าอย่างนี้นะมัดก้าอย่างนี้นะ แล้วตอนเย็นมาก็เออขอยาดมหน่อยแก้ปวดหัวยายหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเราตอนเพลเราก็จะมากินข้าวด้วยกันเราก็เนี่ยกิน เขามีกับข้าวเขาก็ห่อมาแล้วเราก็ทำกับข้าวเราไปนั่งกินด้วยกันตอนนี้ก็คือรวบรวมพื้นที่คนที่ทำเกษตรแล้วก็ไปแนะนำการทำเกษตรอินทรีย์ ตอนนี้คือต้องการอย่างเดียวคือให้ดินดีอะทำยังไงให้ ให้คนหันมาดูแลดิน คุณภาพของดินให้สมบูรณ์จากธรรมชาติ โดยใช้วิธีธรรมชาติ
มาวันนี้ ฉันเริ่มเข้าใจ ว่าดินดีมันเป็นอย่างไร พอกันทีแค่มีลวงตานำพาแต่ความยากจนจะไม่จน อีกต่อไป
แสงแดดในยามเที่ยงไม่เคยปราณีชาวนาคนใด ทว่าชีวิตของพวกเขายังคงดำรงสืบต่อได้ด้วยการพึ่งพาธรรมชาติ และไม่เคยยินดียินร้ายกับการเปลี่ยนไปของสังคมภายนอก อันถูกสร้างระบบมาเพื่อการแข่งขัน แตกต่างกับรูปแบบเกษตรดินดีที่ถูกสร้างมาเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตชาวทุ่งให้ยั่งยืนและเรียบง่าย รอยยิ้มจากผู้เป็นแม่ ซึ่งนับวันจะแก่ชรา กลายเป็นแรงใจให้จินดารัตน์เลือกนำชีวิตของตัวเองมาผูกติดกับวิถีเกษตรกรรม แม้ว่ามันไม่ได้ทำให้ครอบครัวของเธอรวยได้ในเร็ววัน แต่มันกำลังสร้างความสุขให้เธอและครอบครัวได้อย่างยั่งยืนในดินแดนที่ถูกเรียกว่าบ้าน จินดารัตน์ยังคงเดินรอยเท้ารูปแบบเกษตรดินดีด้วยหัวใจ เวลาเดียวกันความอุดมสมบูรณ์ยังคงทำหน้าที่หล่อเลี้ยงท้องทุ่งนาไร่สวนอย่างธรรมชาติ แม้ว่ายังมีอีกหลายชีวิตกำลังดิ้นรนตามวิถีของใครของมัน แต่สำหรับหญิงบ้านทุ่งคนนี้ เธอเลือกจะอุทิศหัวใจให้กับรูปแบบเกษตรดินดี ตราบนานเท่านาน ฐานัท มูลทองสง รายงาน
อาจารย์บอกว่า เรามีแผ่นดินน่ะคือสวรรค์แล้ว ทำไมเราไปหาสวรรค์ที่อื่นน่ะ เรามีแผ่นดินอยู่ทุกวัน เราไม่หาสวรรค์จากจากแผ่นดินเราเลยเราไปแสวงหาสวรรค์จากที่อื่น มันไม่ใช่เลยมันเป็นสวรรค์ของคนที่เขาจ้างเราของคนมีเงินเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากเรา กลับมาตั้งแต่วันนั้นก็ คิดตลอดเวลาว่าต่อไปนี้เราจะเป็นเจ้านายตัวเอง
พันธกิจของฉัน ก็คือนำความทุกข์ของเธอ ออกจากใจ เผาด้วยไฟที่ลุกโชน แม้น้ำตารินไหล ความตั้งใจไม่เคยแปรเปลี่ยน ความสุขของฉัน นั่นก็คือชีวิตที่สุขของเธอนับเวลาจากนี้ จะพลีกายใจและวิญญาณให้กับเธอเป็นพันธกิจรับใช้ผู้ให้ชีวิต เป็นพันธกิจรับใช้
ลมมา แต่ข้าวไม่ล้ม อวบ มันไม่ได้มีแต่ข้าวนะ ล้วน ยืนกลางนานตมไม่ครึ่งแข้ง เพียไม่มี อยากรู้จริงๆเหรอว่าเพราะอะไร
ดินที่ดี ให้ธาตุอาหาร ให้ความชุ่มชื้น ให้ไส้เดือน ให้ปลา ให้สิ่งมีชีวิต ดินที่ดี ให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้ผลผลิต ให้ความมั่นคง ให้ศักดิ์ศรี
อยากได้นี่มากใช่ไหม
ให้อิสรภาพ ให้ชีวิต ให้ความเป็นไทย กลับคืนมา ดินที่ดี ทอช ทอช
ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มาดูกัน ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันจึงแพร่พันธุ์ได้เร็ว แค่สองสัปดาห์ ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไส้เดือนกินดินเป็นอาหาร กินมากถ่ายมาก มูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหาร และการชอนชัยแต่ละครั้ง ก็ยังทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ชุ่มชื้นอยู่เสมอ พืชพันธุ์ของเกษตรกรก็เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีล่ะ ดินก็เสีย ไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆ จนกว่าดินจะดี ถึงจะกลับมาอีกครั้ง หยุดสารเคมี เรียกไส้เดือนกลับมาทำให้ดินดีอีกครั้ง เชื่อ พลังของดินที่ดี ทอช
คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ที่ที่มีแหล่งน้ำ ปลูกข้าวได้ทั้งปี ที่ที่ดินดี มีธาตุอาหาร มีชีวิต ชีวิตของพ่อ ของแม่ ของปู่ ของย่า ของบรรพบุรุษ ที่ที่มีประวัติศาสตร์ ที่ที่ทำให้คุณมีที่ยืน และสามารถตะโกนบอกผู้อื่นได้ว่า ที่นี่ คือแผ่นดินไทย คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ทอช